ตอนนี้ก็มาใช้ชีวิตอยู่ในจีนได้ สาม เดือนแล้วนะคะ เห็นบางคนบอกว่าถ้ามาอยู่สักพักจะมีตำรวจมาเยี่ยมที่บ้านแต่ของเรายังไม่มีตำรวจมาเยี่ยมมาตรวจอะไรเลยค่ะ ส่วนเรื่องที่มาอยู่นี่แล้วยังปรับตัวไม่ชินเลยนะคะ ก็คือกินหมั่นโถวกินแป้งแทนข้าวสวยค่ะ ปกติเราก็เลยจะหุงข้าวทำกับข้าวเองซะส่วนใหญ่
午饭时间啦。
ยังไงก็ต้องขอบคุณตัวเองด้วยที่ชอบทำอาหารอยู่แล้ว แล้วก็ขอบคุณครอบครัวสามีที่เข้าใจวัฒนธรรมในการกินของเราค่ะ อย่างเวลาบางทีเราไม่กินอาหารที่เขาทำเขาก็ไม่ได้บังคับให้เรากิน บางทีก็ช่วยหุงข้าวให้ด้วย ส่วนเวลาเราอยากกินอะไรเป็นพิเศษแล้วก็แก้ไขปัญหาด้วยการทำกินเอง ปัญหาก็เลยไม่ใช่ปัญหาสำหรับการอยู่ที่นี่เลยค่ะ และอาหารบางอย่างที่เราทำก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะชอบกินแล้วก็ต้องเคารพเขาเช่นกันค่ะ แต่เรื่องการใส่รองเท้าในบ้านนะคะ ตอนนี้ก็คือชิลมากๆเลย ไหนจะต้องใส่ตอนอาบน้ำอีกจากปกติที่อยู่ไทยก็คือเท้าเปล่าหมดเลยค่ะ จริงๆก็คืออยู่นี่สบายมากนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นคนง่ายๆอยู่แล้ว แต่ปัญหาจริงๆเลยก็คือคงจะเป็นเรื่องของโซเชียลค่ะ บางแอปที่ใช้ในจีนไม่ได้นะคะ ต้องพึ่งพา วี พี เอ็น ค่ะ อย่างตอนนี้ในมือถือแล้วก็ iPad ของเรานะคะ ที่ล็อกอินไว้ก่อนหน้านี้ไม่สามารถใช้งาน TikTok ได้เลย มันขึ้นว่าไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทั้งๆที่แอปอื่นก็คือเล่นได้ปกติ
来嗦嗦西哆西来嗦来西西西西来西来西。
แต่พอลองเอาแท็บเล็ตอีกเครื่องนึงมาลองเช็คอินดูนะคะกลับใช้งานได้ปกติ คงเป็นเพราะอาจจะจับ ไอ พี เครื่องของเราได้แล้วว่าอยู่ที่จีน แล้วตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะกลับมาใช้งานได้ปกติอีกเมื่อไหร่หรือว่าจะกลับมาใช้งานได้อีกหรือไม่นะคะ ปกติจะใช้มือถือไลฟ์สด แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่มีอารมณ์แล้วค่ะ พูดแล้วเศร้า แต่ยังดีที่ YouTube ไม่มีปัญหาอะไรยังไงก็ฝากช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ พูดไปพูดมาก็คือคำพูดมากมายความหมายฝากช่อง YouTube นะคะเพื่อนๆ